ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่คุณน่าจะชอบเสพคอนเทนต์ออนไลน์ใช่ไหมแถมคุณน่าจะเคยอยากออกมาสร้างอยากออกมาทำคอนเทนต์ออนไลน์เป็นของตัวเองดู ไม่ว่าคุณจะเคยลองทำแล้วหรือว่าไม่เคยกล้าออกมาทำเลย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลองหาคอนเทนต์หาความรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงไปเรื่อยๆ ผมอยากจะบอกเลยว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณดูคอนเทนต์แบบบันเทิงปกติเลยครับ มันไม่ได้แปลว่าคอนเทนต์ที่คุณดูอยู่เนี่ยมันไม่ดีนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้เอาคอนเทนต์ที่คุณดูอยู่เนี่ยเอาไปสร้างหรือเอาไปทำคอนเทนต์ออนไลน์เป็นของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแชร์นะครับว่าการที่เราจะสามารถสร้างคอนเทนต์ออนไลน์เป็นของตัวเองได้ การสร้างอะไรเป็นของตัวเองได้จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไง แล้วคุณจะเอาสิ่งที่คุณดูอยู่แล้วทุกวันเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกที่เราจะต้องคุยกันเลยนะครับนั่นก็คือทำไมเราถึงไม่ออกไปสร้างคอนเทนต์ออนไลน์เป็นของตัวเองสักทีทำไมเราถึงไม่เริ่มทำสักทีคำตอบมันอาจจะมีเป็นหลายอย่างเลยนะครับ หลายคนก็จะมีคำตอบมากมายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไม่มีเวลาบ้างต้องทำนู่นต้องทำนี่บ้าง แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าจะให้หาคำตอบเดียวเลยนะ ที่มันเป็นเหตุผลสำหรับทุกคำตอบเลย มันคือคุณกลัวครับ ใช่ครับคุณกลัวมันง่ายๆแค่นั้นเลย มันไม่ได้เป็นอะไรที่น่าอายนะครับ มันเป็นคำตอบง่าย ๆ ที่ไม่มีใครอยากจะยอมรับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ธรรมดามาก ตอนแรกที่ผมจะสร้างช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็เคยคิดอยู่เป็นเดือนๆเลยนะว่าผมจะทำช่องนี้ขึ้นมาดีหรือเปล่า เพราะว่าผมเองก็อยากแชร์ว่าผมรู้อะไรบ้าง ผมเคยผ่านอะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้าง แต่ว่าผมเองก็เคยคิดนะว่า ถ้าเกิดว่าผมทำแล้วมีคนมาล้อผมมีคนเอาคลิปผมไปดูแล้วก็แบบผมจะรู้สึกยังไงบ้างผมก็คงอาย หรือถ้าเกิดว่าผมไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาล่ะจะเป็นยังไง ผมมีข้ออ้างให้ตัวเองแบบเยอะมากๆว่าผมต้องเรียนจบมัธยมก่อน ผมต้องมีรายได้ก่อนถึงคนจะมาฟังผมหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าพอผมได้ลองทำจริง ๆ แล้วอ่ะผมได้รู้ว่าสิ่งต่างๆ เหล่านั้นอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย และการที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไม่เริ่มต้นสักที บางคนถึงขั้นซื้อคอร์สซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วซื้อกล้องเป็นหมื่นๆเพื่อที่จะมาสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ แต่ก็ไม่เคยเริ่มสักที มันเป็นเพราะอะไรครับ จริงๆ แล้วผมมีอะไรที่ผมอยากจะวาดให้คุณดูอยู่รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้คุณเนี่ยลองดูนะครับว่าอันเนี้ยคือ loop ที่คุณกำลังอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่เริ่มสักที loop นี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่ตอนแรกนะครับคุณก็เสพคอนเทนต์อยู่นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพอคุณเสพคอนเทนต์คุณรู้ว่าพอเราทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยเรามีคนดูเราอาจจะมีคนดูนะ คุณอาจจะเห็นช่องดัง ๆ ที่เขาเนี่ยได้สร้างอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็อยากจะสร้างแบบนั้นบ้าง คุณอยากจะมีรายได้ อยากจะมีแบบเขาบ้าง คุณก็เลยมีไฟ แล้วหลังจากที่คุณมีไฟเนี่ยคุณก็เริ่มไปทำ plan นะครับว่าคุณจะวางแผนการทำสิ่งเนี้ยยังไง และจากนั้นคุณก็ไปทำเลยใช่ไหม จริง ๆ แล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่คุณเห็นไหมผมวาดอันนี้อยู่ และสิ่งที่ป้องกันการทำอยู่เนี่ยมันก็คือความกลัวนั่นเองครับ มันกันไม่ให้เราเนี่ยไปเริ่มเลย มันก็เลยทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ และพอเราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็กลับไปดูคอนเทนต์เหมือนเดิม เรากลับไปเสพเหมือนเดิมทำไมเราถึงกลับไปเสพเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นเพราะว่าเราต้องการหา validation หรือว่าการหาคำยืนยันว่าเราจะประสบความสำเร็จจริง ๆ ไม่มีใครเคยอยากจะ fail ไม่มีใครเคยอยากจะล้มเหลวหรืออะไรต่างๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าช่องจะดังแค่ไหนทุกวันนี้นะเขาก็เริ่มต้นจากความไม่แน่นอนทั้งนั้นครับ ไม่มีช่องไหนเริ่มต้นขึ้นมาด้วยการยืนยัน 100%ว่าช่องนี้จะประสบความสำเร็จจะมีล้าน sub จะมีพัน sub ทุกช่องที่เขาดังขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับเขาก็สร้างช่องขึ้นมาด้วยความไม่แน่นอนใช่ไหมแต่เขาก็ ทำลาย loop นี้เขาออกมาสร้างอะไรเป็นของตัวเองได้จริงๆและทำให้มันประสบความสำเร็จได้จริงๆเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างคอนเทนต์ออนไลน์เป็นของตัวเองจริงๆเนี่ยคุณจะต้องหลุดพ้นจาก loop การเสพนี้ก่อนครับทีนี้เราจะทำยังไงครับให้เราสามารถทำลาย loop แล้วก็ออกมาจาก loop นี้เพื่อสร้างอะไรเป็นของตัวเองได้จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบมันง่ายกว่าที่คุณคิดมากๆเลยนะคำตอบที่ผมพูดว่ามันง่ายแบบง่ายจริงๆเนี่ยมันก็คือคุณต้องเริ่มไปเลยครับคุณอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะเริ่มไปเลยได้ยังไงเราต้องมีแผนก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรหรือว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นมาล้อเราเราจะทำยังไงล่ะจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า2สิ่งนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้นนะครับการที่เราจะถูกคนอื่นล้อหรือจะถูกอะไรยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยครับของการที่เราจะออกมาสร้างอะไรเป็นของตัวเองคนที่เขาไม่เคยถูกนินทาไม่เคยถูกว่าหรือไม่เคยถูกดูถูกเลยเนี่ยเขาคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยครับอันเนี้ยคุณน่าจะเคยได้ยินมาแล้วผมเองก็เคยเป็นนะครับจริงๆแล้วผมเองก็เคยกลัวอย่างที่ผมเล่าไปใช่ไหมพอผมอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆผมก็ได้ค้นพบนะครับว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับผมแค่นั่งกังวลไปวันๆผมมีความฝันของผมผมอยากจะทำสิ่งที่ผมอยากจะทำแต่ผมก็ไม่ได้เริ่มทำมันสักทีเพราะว่าผมกลัวผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะออกมาทำมันเลยซึ่งสิ่งที่ผมค้นพบหลังจากที่ผมเนี่ยได้เริ่มออกมาทำเลยเนี่ยมันก็คือการที่ผมรู้ว่ามันก็จะมีคนแบ่งเป็น2ฝั่งก็คือคนที่ support กับคนที่ไม่ support ใช่ไหมคนที่ support ก็อาจจะมีตั้งแต่เฉยๆคือไม่ได้ว่าอะไรก็สู้ๆนะกับคนที่เขาดูทุกคลิปเขาพยายามสนับสนุนเราเต็มที่กับคนที่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมก็คือคนที่ negative ไปเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นขั้น extreme ก็คืออยากจะกด report เราไปเลยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นฝั่งนี้ใช่ไหมผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า life too short ครับจริงๆคือชีวิตเราเนี่ยมันสั้นเกินกว่าที่เราจะมาแคร์ทุกคนว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับเรานะครับเราจะต้องการให้ 100% เนี่ยเห็นด้วยกับเรามันเป็นไปไม่ได้ครับชีวิตของเรามันทำอะไรได้มากกว่าการที่คุณจะต้องมานั่งรอให้สังคมบอกว่าคุณทำแบบนี้ได้ตอนนี้คุณทำแบบนี้ได้ตอนนั้นคุณตัดสินใจทุกอย่างเองได้ครับและหลังจากที่ผมตัดสินใจทุกอย่างเองเนี่ยผมก็ happy ขึ้นครับนอกจากว่าผมจะได้ทำสิ่งที่ผมอยากจะทำแล้วเนี่ยผมก็ได้ค้นพบอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณเลยนะคนที่ล้อหรือว่าคนที่ด่าหรือว่าคนที่ negative มากๆเนี่ยผมอยากให้คุณลองดูเขาจริงๆครับว่าเขามีอะไรเป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขาเคยทำอะไรมาเป็นของตัวเองเนี่ยเขามักจะเข้าใจนะครับว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันยากและมักจะ support เสมอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแคร์คนที่ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองเลยเนี่ยผมอยากให้คุณหยุดแคร์ซะเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่มีทางจะทำให้คุณเนี่ยไปข้างหน้าได้แน่นอนเพราะฉะนั้นจากทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นะครับผมอยากให้คุณลองคิดดูครับว่าคุณจะเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือว่าหยุดอยู่แค่นี้อยู่ที่เดิมเพราะว่าคำพูดของคนไม่กี่คนที่ไม่ชอบคุณด้วยซ้ำส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการวางแผนใช่ไหมคุณอาจจะเคยคิดว่าคุณจะต้องมีแผนก่อนคุณจะต้องมีแผนที่สมบูรณ์คุณจะต้องรู้ว่าตั้งแต่1ถึง1ล้าน sub เนี่ยคุณจะต้องทำยังไงผมอยากจะบอกคุณว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าคุณมีแผนอยู่แล้วครับมันอาจจะขัดกับความเชื่อที่ว่าคุณจะต้องมีแผนที่สมบูรณ์ที่ดีที่สุดแต่ว่าผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแค่ต้องรู้ครับว่าคุณต้องเริ่มยังไงและคุณรู้คำตอบนั้นอยู่แล้วครับผมไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเริ่มยังไงใน1เดือนแรก2เดือนแรกผมแค่อยากรู้ว่าคลิปแรกคุณจะอัพอะไรแค่นั้นเลยครับทำไมผมถึงพูดว่าแค่คลิปเดียวก็พอเพราะว่าหลังจาก1คลิปคุณจะเริ่มรู้แนวตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองเนี่ยชอบสิ่งนี้ไม่ชอบสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าคุณวางแผน1ปี ผมบอกเลยนะครับว่า 1 ปีที่ผ่านมาความคิดผมเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่ผมทำคลิปจนถึงวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมวางแผนมาเป๊ะๆๆตั้งแต่แรกว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ผมมี 1 ล้าน sub เนี่ยผมจะต้องทำอะไรบ้าง ผมจะไม่มีทางมีความสุขเลยครับ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มทำแผนเนี่ยเราก็ได้แค่เดาครับ จนกว่าเราจะลงสนามจริงๆ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเรา enjoy ทำสิ่งนี้ไหมเราไม่ enjoy ทำสิ่งนี้ไหมมาเริ่มจากการที่คุณแค่ไปคลิปแรก และจากนั้นคุณค่อยไปคลิปที่ 2 คลิปที่ 3 คลิปที่ 4 ไปเรื่อยๆ คุณคิดไปทีละคลิปก่อนก็ได้ และจากนั้นพอคุณเริ่มรู้จักตัวเองแล้วเนี่ยคุณถึงค่อยทำเป็นแบบทีละ 2 3 คลิป ทุกวันนี้ผมยังทำแบบทีละเดือนอยู่เลย ไม่ได้ทำเป็นปีเป็นแบบ 3 เดือน 4 เดือนว่ากันไป เพราะว่าผมรู้ดีครับว่าผมไม่รู้ว่าในเดือนต่อไปเนี่ยความชอบของผมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าประสบการณ์อะไรที่ผมเจอเนี่ยมันจะอยากทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแนวไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคุณแค่ต้องเริ่มเลยครับแผนที่เป็นแผนปานกลางที่ไม่ได้ดีมากเนี่ยบวกกับการลงมือทำยังดีกว่าแผนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ไม่มีการลงมือทำเพราะอย่างน้อยมันมีผลลัพธ์ให้คุณได้ดูครับเพราะฉะนั้น key takeaway ของสิ่งที่ผมอยากจะมาพูด อยากจะมาแชร์กับคุณในคลิปนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องนี้ผมช่วยคุณไม่ได้ ไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับคุณจะต้องทำด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับมันก็คือการที่คุณเริ่มไปเลยครับเริ่มไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องสนคำดูถูก ไม่ต้องสนว่าคนอื่นจะว่ายังไง เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมันก็คือการที่คุณอย่างน้อยได้เริ่มแล้ว แล้วจากนั้นทุกอย่างมันจะต่อยอดของมันเองครับแต่ทีนี้คุณอาจจะคิดนะครับว่าผมไม่ได้แค่อยากจะมีคลิปในแพลตฟอร์มเหล่านี้ ผมอยากจะประสบความสำเร็จจากมันจริง ๆ แต่ว่าอยากจะทำมันออกมาได้ดี แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจนะครับนั่นก็คือฝีมือ ความคิดสร้างสรรค์และก็ประสบการณ์เป็นสิ่งที่คุณจะต้องสะสมครับ มันจะเป็นสิ่งที่มันจะต้อง compound ตัวเองไปเรื่อยๆ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่คุณทำคลิปบ่อยๆนะครับ มันไม่ได้แปลว่าคลิปแรกของคุณไม่ดีแล้วมันจะไม่ดีตลอดไปใช่ไหมคุณจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เหตุผลที่มันเติบโตแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าพอมัน compound แล้วมันจะโตแบบ exponential ครับ การที่คุณทำคลิปที่ 1 ออกมา คุณจะรู้แล้วว่าคลิปนี้คุณจะต้องปรับปรุงอะไร พอไปคลิปที่ 2 คุณก็จะเอาจากคลิปที่1เนี่ยมาทำจากนั้นพอไปคลิปที่3เนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่า 2 คลิปแรกคุณทำอะไรพลาด มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นคลิปคุณเนี่ยก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมจากการที่คุณจะต้องเริ่มทำก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้แค่เดาไม่เคยลองทำอะไรเป็นก้าวแรกเลยเนี่ย คุณก็จะเหมือนไม่เคยก้าวขึ้นบันไดเลยครับ บันไดเนี่ยคุณไม่มีทางขึ้นจากก้าวที่ 1 ไปก้าวที่ 10 ได้แน่นอน คุณจะต้องเดินบันไดทีละขั้นใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้เลยครับว่าบันไดแต่ละขั้นมันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเดินก้าวแรกครับผม ถ้าเกิดว่าคุณนึกภาพไม่ออกนะครับว่าทำไมคุณจะต้องเริ่มทำไปเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นที่ต้องแคร์ผลลัพธ์ของมันตอนนี้นะครับ มันเป็นเพราะว่า creator ที่คุณชอบเนี่ยก็เริ่มแบบนี้มาเหมือนกันครับ คุณลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของพวกเขาครับ ดูว่าเขาเริ่มมายังไง เขาเริ่มแบบนี้เขาเริ่มแบบนั้น คลิปต่างๆที่เขาทำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีคุณภาพที่สูงมากก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับเขาในตอนนี้กับตัวเองในตอนนี้ครับ เพราะว่าเขาในตอนนี้เนี่ยเขาสะสมประสบการณ์เขาทำอะไรต่างๆมามากมาย เขาได้เรียนรู้จากคลิปที่เขาทำมาเป็นร้อยๆคลิปเป็นพันๆคลิปที่เขาเคยทำมาเนี่ยเขารู้แล้วครับว่าเขาจะต้องทำยังไง และเขาจะต้องปรับปรุงตรงไหน แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่คุณชอบดูในอดีตเนี่ยคุณก็จะได้ค้นพบนะครับว่าระยะห่างระหว่างคุณภาพของเขากับคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้น และสำหรับบางคนก็อาจจะค้นพบนะครับว่าคุณอาจจะมีสิ่งที่มีคุณภาพมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกล้องไมค์แสง หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะเอามาเล่าเนี่ยมากกว่าคนที่คุณชอบดูในอดีตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นลองทำไปเลยครับไม่เป็นไรครับ พอคุณเริ่มทำไปหลาย ๆ คลิปเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง และคุณก็เอาไอ้จุดที่คุณจะต้องปรับปรุงตรงนี้เนี่ยมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นจริง ๆ มันก็จะเหมือนกับการทดลองหนึ่งนะครับในจากหนังสือเรื่อง Art and Fear นะครับผมซึ่งมันก็คือการปั้นเซรามิกนั่นเอง มีอาจารย์หนึ่งคนนะครับให้ลูกศิษย์2กลุ่มนะครับแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะต้องทำเซรามิกให้ดีที่สุดด้วยปริมาณที่น้อยที่สุด มีจำนวนจำกัดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ว่ากันไป อีกกลุ่มหนึ่งนะครับปั้นเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่เซรามิกเนี่ยมันออกมาดีผลลัพธ์สุดท้ายมันออกมาดี คุณคิดว่ากลุ่มไหนเนี่ยสามารถทำออกมาได้ดีกว่ากันครับผมอยากจะบอกว่ากลุ่มแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขามัวแต่คิดครับมัวแต่คิดว่าเขาจะต้องทำยังไง จะต้องทำลายไหน จะต้องทำออกมาในรูปแบบไหน และเขาก็ไม่ได้เริ่มทำสักทีทำให้เขาไม่มีผลลัพธ์อะไรเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งครับตอนแรกเขาแบบปั้นอะไรก็ไม่รู้ออกมานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ปั้นเซรามิกที่สวยงามออกมาได้ เพราะว่าเขาได้เรียนรู้จากการที่เขาได้ทำทำทำไปเรื่อยๆ เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เขาเนี่ยสามารถปั้นเซรามิกที่ดีได้ การทำคลิปก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าอะไรในแพลตฟอร์มไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำมาได้เป็นระยะเวลานาน และคุณเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากจุดไหนก็ตาม คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณลองเอาออกไปใช้เลยนะ นั่นก็คือไม่เป็นไรครับ ลองเริ่มไปก่อน เริ่มเท่าที่คุณทำได้ตอนนี้แล้วจากนั้นค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ลองให้สิ่งที่มันสามารถ compound ได้ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ฝีมือ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์เนี่ย compound ตัวเองไปเรื่อยๆ คุณจะมีไอเดียที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และพอคุณมองย้อนกลับมาในตัวเองอีก1ปีเนี่ย คุณอาจจะจำตัวเองไม่ได้เลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแค่เริ่มไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจนะครับว่าคุณจะสามารถประสบความสำเร็จกับสิ่งนี้ได้จริงๆ คุณจะสามารถทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ได้จริงๆเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าผมเองก็เคยครับ และผมก็เคยล้มเหลวไปหลายรอบมากๆ แต่ว่าหลังจากที่ผมคิดแบบระบบ ผมก็สามารถทำตามเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ได้จริงๆครับ เพราะว่าการคิดแบบระบบเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ดวงดาวมันเรียงกันฟ้าเปิดก่อนที่คุณจะทำนะครับ คุณคิดแบบระบบทำแบบระบบ และคุณจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ ผมก็เลยในคลิปนี้นะครับผมมาอธิบายว่าการคิดแบบระบบเนี่ยมันทำยังไงทำให้คุณไม่กดดันตัวเองได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดนะครับมันทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยังไง กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ และคุณอาจจะได้ค้นพบก็ได้ครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยมันง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายอะไรก็ตาม หรือว่าการสร้างคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันง่ายมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดแบบระบบครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบและหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปนี้เลยนะครับ